Fight till we can't fight. Everybody's alright. Don't let it stop, don't let it stop. Don't, don't let it stop till we make it to the daylight. Fight till we can't fight.
พืช ซี สาม ท่อลำเลียงที่ใบเซลล์ห่อหุ้มท่อลำเลียงหรือ บันเดิลชีทเซลล์ ไม่มีคลอโรพลาสต์ ตัวอย่างพืชกลุ่มนี้ได้แก่ สาหร่ายหางกระรอก และต้นถั่ว พืช ซี สี่ หมายถึงพืชที่มีกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์และผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็นสารประกอบคาร์บอนสี่อะตอม บันเดิลชีทของพืช ซี สี่ มีคลอโรพลาสต์ กระบวนการตรึงคาร์บอน ซี สี่ เกิดสองครั้ง หนึ่ง ที่มีโซฟิลล์ สอง ที่บันเดิลชีท พืชตัวอย่างคือต้นอ้อย และสุดท้ายคือพืช CAM เป็นพืชที่อยู่ในกลุ่มพืชแห้งแล้ง กลุ่มตัวอย่างคือ สับปะรด